วันนี้มาทำผัดวุ้นเส้นใส่ไก่จ้า อ่า เราเตรียมของกันนะคะ เป็นน้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี ซีอิ๊วขาว อ่า แล้วก็ไก่นะ อย่าลืมต้องมีไก่ด้วยนะ เออ วุ้นเส้นด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ตั้งไฟนะคะ ตั้งเตาไปด้วยน้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆหน่อยนะ แล้วก็ตามด้วยไก่ค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ไก่หั่นชิ้นนะคะ พอดีคำเนาะ เออ อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะ แต่ว่าพอ พอผัดไปผัดมามันก็เล็กลงอ่ะ เออ อ่า ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คือผัดให้หอมนะคะ ผัดเจียวกับ อ่า กระเทียมนะคะ มันก็จะหอมๆหน่อยเนาะ เออ สูตรบ้านๆของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่ด้วยน้ำมันหอยนะคะ อันนี้น้ำมัน น้ำมันหอยของฮ่องกงนะ แล้วก็รสดีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามไปเลย ผัดผัดคนคนโคเลโคเลหน่อยเด้อ อ่า คนไปเรื่อยๆนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เน้นหวานนิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้จะเหมือนผัดซีอิ๊วอะค่ะ แต่ว่าเป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไก่นะ อ่า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆละค่ะ จนไก่สุกนะ เอาให้ไก่สุกเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่คาราคาซังเนาะว่าสุกๆดิบๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ ผักกาดขาว หรือว่าใครมีผักอย่างอื่นก็ใส่แทนได้นะ เรามีผักกาดขาวเราก็ใส่ไปเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจะให้น้ำ อ่า เขาขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเอาวุ้นเส้นใส่แล้วมันจะอืด มันจะอืดแล้วมันจะไม่ มันเส้นไม่สุกเนาะ อ่า แล้วก็เติมน้ำไป ผักสุกแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าเราชิมรสชาติก่อนเลยนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอาวุ้นเส้นลงนะ เราชิมรสชาติ ถ้าไม่ ไม่ ไม่พอใจรสไหนก็อยากให้รสไหนนำก็จัดไปเลยนะ เราเติมซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดนึง เพราะว่าไม่ มันไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ เออ ใส่นัวนิดนึงเนาะ เออ แล้วก็ต้มไปนิดนึงนะคะ ก็สุกแล้วใช่ไหม กะว่าสุกหมดทุกอย่างแล้ว ทีนี้เอาวุ้นเส้นใส่เลยค่ะ วุ้นเส้นนะคะ มันจะดูดน้ำนะ น้ำเยอะๆนี่แบบผัดไปเรื่อยๆนี่น้ำหายไปหมดเลยนะ เพราะวุ้นเส้นเขาดูดน้ำพอสมควร แต่วุ้นเส้นของเราคือแช่น้ำไว้แล้วนะคะ ขนาดแช่ไว้แล้วมันยังดูดได้ขนาดนี้คิดดูสิ ผัดจนแห้งเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้น รู้สึกว่าเออเส้นแห้งเส้นโอเคแล้ว เส้นนิ่มแล้วนะคะ เราค่อยจัดไปด้วย อ่า ใส่เติมน้ำอีกนิดนึงเนาะ เออ บ้านเราคือถ้า ถ้าเส้นมันยังไม่นิ่มอ่ะ เราก็เติมน้ำ จนกว่าเส้นมันจะนุ่มอ่ะ เออ เพราะว่าเส้นมันขาดยากเหมือนกันนะ เส้นที่นี่คือแบบว่าเส้นเหนียวอะค่ะ เออ เส้นฮ่องกงนะคะ ตรงนี้ เออ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ชิมไปผัดไปตามภาษาแม่ครัวบ้านๆนี่แหละเนาะ เออ ไทยบ้านนี่แหละ เออ ผัด ผัดไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว โอเค รสชาติโอเค วุ้นเส้นก็ใช้ได้แล้วก็เติมไข่เลยค่ะ เพราะว่าไข่นี่คือเราจะคลุกให้เข้ากับเส้นเลยนะ พอคลุกไปคลุกมาไข่มันแตกไปทั่วนะคะ มันก็จะทำให้เส้นเราดูสีสันสวยงามเลยนะคะ สีออกเหลืองๆเลยนะ อ่ะ ก็คลุกไปเรื่อยๆนะคะ คลุกไปคลุกมาผัดไปผัดมา อ่า ไฟใช้ไฟอ่อนนะ ตัวนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนให้เข้ากันคนไปเรื่อยๆ เอาที่ เอาที่แบบว่าไข่มันสุกพอดีอะค่ะ อ่า พอไข่สุกมันก็จะเป็นเส้นเหลืองๆนะคะ แล้วก็ แล้วก็ชิมนิดนึงนะว่าโอเคไหม เออ นะคะ โอเค แล้วก็ ผัดไปก่อนนะเออเอาที่เอาที่เราชอบแหละเออบางคนก็บอกเออมันได้หรือยังเนี่ยไข่ไข่มันจะเป็นแบบว่าเส้นๆหน่อยเนาะพอเสร็จก็ใส่ผักชีเข้าไปเสิร์ฟได้แล้วนะเนี่ยเสิร์ฟได้แล้วจัดไปเลยนะถ้าใครอยากเติม เป็น พริกน้ำปลาอะไรเงี้ยก็เติมต่างหากได้นะคะอ่าเอาที่เราชอบนะคะเติมเป็นพริกกระเทียมน้ำปลาอะไรอย่างที่เราชอบมะนาวก็ได้นะอ่าจัดไปนะคะสูตรง่ายๆจัดไปบ้านๆจ้า